นักร้องลูกทุ่งหญิงอันดับหนึ่ง โซเชียลไม่ค้านเธอคนนี้ถูกยกให้เป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงอันดับหนึ่ง เรียกได้ว่าสำหรับต่ายอรทัยเจ้าของฉายาราชินีดอกหญ้า ไม่ว่าจะมีผลงานเพลงอะไรปล่อยออกมา ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเกินต้านกลับมาเสมอ และไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็มีคนติดตามและคนรักหนาแน่นเหมือนเดิม ล่าสุดสาวต่ายได้เปิดใจผ่านสื่อ หลังคนยกเป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงอันดับหนึ่งของประเทศไทย โดยเผยว่าเราแอบงงเหมือนกัน ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจ เราเป็นศิลปินในเส้นทางบันเทิงมา ยี่สิบ ปี อันนี้ก็คอยตอกย้ำว่าเราสู้มา ยี่สิบ ปีไม่เสียหลายอะไรเลย ที่เราอดทนและต่อสู้มา ดีใจมากที่ทุกคนยังอยู่ร่วมเส้นทาง ยี่สิบ ปีกับต่าย ขอบคุณที่หลายคนให้ตนเป็นแรงบันดาล เป็นต้นแบบ